ทำงานทั้งวันเมื่อยมากเลย ต้องทำไงเนี่ย นี่เลย5ท่านวดกดจุดแก้เมื่อยสำหรับชาวออฟฟิศแต่ก่อนอื่นต้องมีตัวช่วย อย่างยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม สูตรเสลดพังพร กลิ่นหอมสรรพคุณครบ จบในกระปุกเดียวเลย เริ่มกันที่ท่าแรกเลย นวดกล้ามเนื้อไหล่จะช่วยลดความอ่อนล้าบริเวณไหล่ ให้ใช้มือซ้ายกดนวดช่วงไหล่ขวา ส่วนที่รู้สึกตึงโดยให้กดน้ำหนักนิ้วและฝ่ามือลงไปค้างไว้ประมาณ 5 วิ หรือบีบเบาๆ แล้วเปลี่ยนไปนวดอีกข้างเหมือนกัน มาต่อกันที่คอเลย จุดนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดอาการเครียดและตึงบริเวณต้นคอ ให้ใช้มือข้างถนัดวางลงที่หลังลำคอ จากนั้นบีบประมาณ 5-10 ครั้ง โดยลงน้ำหนักที่นิ้วและฝ่ามือไปพร้อมๆกันมาท่าที่ 3 กันเลย ช่วยเรื่องไมเกรน ลดความเหนื่อยล้าของดวงตา โดยให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง กดคลึงบริเวณขมับทั้งสองข้าง เป็นวงกลมวนๆประมาณ 6 ครั้ง แล้วกดค้างไว้นับ 1-3 ผ่อนน้ำหนักได้เลย การนวดหัวคิ้ว โดยให้กดปลายนิ้วโป้งทั้งสองข้างไปที่หัวคิ้วเบาๆ ค้างไว้ประมาณ 1 นาที จะช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ความเมื่อยล้าเรื้อรัง และลดความเครียดได้ มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้ว การนวดระหว่างเอ็นข้อมือ จะอยู่ห่างจากข้อมือประมาณ 3 นิ้ว และอยู่ระหว่างเส้นเอ็นทั้งสองเส้น เมื่อเจอจุดแล้วให้กดและนวดลงไปด้วยความแรงปานกลาง ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วิ จุดนี้จะช่วยปลดปล่อยทั้งอาการเวียนหัว คลื่นไส้ และลดอาการเมารถได้ด้วยนะทุกคน เป็นไงกันบ้างชาวออฟฟิศทุกคน อย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะ จะได้ทำงานได้เต็มที่มากขึ้น แต่ที่สำคัญต้องมีตัวช่วยอันดับหนึ่งอย่างยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม สูตรเสลดพังพร ใช้นวด ใช้ดม ใช้ทาครบจบในกระปุกเดียวเลย ต้องไปตามกันแล้วนะ